ครับผมสวัสดีพี่น้องครับ เอฟ ซี ขายขึ้นมัน อ่ามื้อนี้กะ มีสินค้ามารีวิวครับผมก่อนส่ง กะสิมีอยู่ ไอ้ แปดคนนะครับอ่าแปดคนแปดท่านเนาะครับ กะสิเป็นอุปกรณ์ต่อไก่นะพี่น้องช่วงนี้ กำลัง ออเดอร์กำลังเข้าหลายครับผม กะมีเป็นเทิงบ่วงเนาะครับอ่าบ่วงล้อมบ่วงดักทางมีเชือกอ่ามีกระเป๋านะครับกระเป๋าใส่ไก่ต่อ กะ อ่ะเจ้าแรกนะครับก็สิเป็นบ่วงไอ้ ดักทางพี่น้องอ่ะ ยี่สิบห้าหลักครับนะ ยี่สิบห้าหลัก แบบบ่วงเดียวนะครับพี่น้อง เอ็นเบอร์แปดสิบครับ นะเอ็นเบอร์ แปดสิบกะวงอยู่สี่นิ้วครึ่งครับผม งานต่อไปสายพี ลักเลดเนาะครับห่วงทองเหลือง ครับผมอันนี้ยี่สิบห้าหลักเพิ่นโอนให้เนาะครับเรียบร้อย ครับ อ่าเจ้านี่ก็สิเป็น ไอ งานบ่วงบ่วงล้อมนะครับอ่าบ่วงล้อมทั้งสองชุดเลย ชุดนี้ก็สิเป็นบ่วงเดียวครับยี่สิบห้าหลักแล้วก็ชุดนี้ก็ อ่าสิบเจ็ดหลักสามสิบสี่บ่วงเนาะครับบ่วงคู่ อันนี้ก็เป็นวงหานิ้วครับผมเอ็นเบอร์เก้าสิบครับ เจ้านี้เนาะครับ เจ้านี้ก็สิเป็น ไอ งาน ยี่สิบห้าหลักครับผมดักทางสองชุดนะครับ นะ ดักทางสองชุด กะเอ็นเบอร์แปดสิบครับ วงสี่นิ้วเคิง ครับผม แล้วก็สิมีเชือกครับของตัวผู้เส้นหนึ่ง ครับ เจ้านี้ก็สิเป็น <coughs> ไอ้ดักทางครับสามสิบหลักครับชุดหนึ่ง ครับอันนี้ก็หกร้อยครับผมปลายทาง เจ้านี้ก็เชือกครับผม เชือกไอ้ ของไอ้ตัวเมียครับผมสองเส้นเส้นละหกสิบบาทครับผม เจ้านี้ก็สิเป็นกระเป๋า ครับรายละเอียดงานกระเป๋าครับผมลายเข้ามาใหม่ก็สิเป็นลายประมาณนี้ครับผม ลายกิ่งใหม่เนาะ มีรูระบายอากาศครับผมรอบใบเลยแล้วก็สิมีซับในให้ครับ ทรงสวยๆครับ นะ ประมาณนี้ อันนี้ก็ใบละสองห้าสิบครับผมสองห้าสิบของตัวผู้นะครับของตัวเมียก็มีพี่น้องผู้เมียมีไอ้ ผู้ก็มีเมียก็มีเนาะครับผมนะราคาเท่ากัน ครับเจ้านี้ก็เอากระเป๋าอีกครับใบหนึ่ง อ่ะเจ้านี้ก็สิเป็นกระเป๋าครับสองใบกระเป๋าสองใบแล้วก็อ่าบ่วงล้อม บ่วงล้อม บ่วงเดียวครับผมสามสิบหลักหนึ่งชุด อ่าประมาณนี้เลย รายละเอียดงานมื้อนี้ครับผม มีอยู่ แปดคนแปดท่านครับผม เดี๋ยวก็สิได้แพ็คเนาะแพ็คเราไปส่งให้เพิ่นครับ อ่าสำหรับมื้อนี้ก็เบิ่งแล้วก็ฝากกดติดตามด้วยพี่น้อง เป็นกำลังใจในการให้คลิปให้ทางค่ายเขานำอ่าสำหรับมื้อนี้ก็ ขอให้พี่น้องครับ อยู่ดีมีแฮง ลำลำรวยๆครับผมบ่เก็บบ่จน อ่าสำหรับมื้อนี้ก็สวัสดีครับ